รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวกบาร์ทุกท่านนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้เราไปที่ห้อง special นะคะ อ่า ห้อง special นะ เลือกห้องเลือกโต๊ะกันก่อนเลย แล้วเลือกไปเป็นที่โต๊ะแรกนะ เอ้ยเขาน่ารักนะคนเนี้ย น่ารักนะ ไม้แรกนะ ไม่พูดมากนะคะ ลงกันเลยนะ ไม้แรก ไม้แรก ยังไง ไม้แรก ไม้แรกไม่น่าจะทันนะคะ ไม้แรกปล่อยผ่านไปก่อนเนาะ ลงไม่ทันแล้วนะ ดูเชิงก่อนละกัน ใครนะคะที่เข้ามาแล้วนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ สนใจนะคะ คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะ ไปลองตามกันดูได้นะคะ ไม้นี้น้ำเงินมานะทุกคน เออ ไม้นี้น้ำเงินมานะ เดี๋ยวปิดเสียงก่อน รำคาญไม่ไหว ไปค่ะ เรามาเริ่มไม้แรกของวันนี้กันเลยนะ ไม้แรกของวันนี้นะคะ ขอปังๆหน่อยนะ มันเยอะไปค่าเงินอะปรับหน่อยละกัน ปรับหน่อยละกัน ไม้แรกนะ ลงไปที่น้ำเงินนะคะ ไม้แรกของวันนี้ลงไปที่น้ำเงินนะ จุกๆเลยหนึ่งพันนะ มีทุนไปมาสองพันนะคะ ไม้แรกก็ใส่ไปเลยนะพันหนึ่ง เออ สวยนะ สวยนะ โอเค น่ารัก ไม้แรก ไม้แรกบวกมาสองพันนะทุกคน โอเคเลย เปิดมาก็ปังเลยนะ ไปค่ะ ไปไม้ที่สองเลยนะ ไม้ที่สองนะ ไม้ที่สอง ไม้นี้ยังไง ยังไงดี ตามน้ำเงินไหม ต้องตามน้ำเงินแล้วล่ะจังหวะนี้ เออ ไม่เอาอะน้ำเงินไม่ work ตามแดงแล้วกันนะ เราย้ายไปที่แดงนะคะ ย้ายไปที่แดงหนึ่งพันนะ ไม้นี้ลงไปหนึ่งพันนะ จะได้ถอนเท่าไหร่มาดูกัน จะได้ถอนเท่าไหร่นะวันนี้นะ อ้าว อ้าว เอาแล้ว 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 เรียบร้อยฮะ ไม้นี้ ไม้นี้โดนแดกไปแล้วนะคะทุกคน ไม้นี้โดนแดกไปที่เรียบร้อยแล้วนะ พันหนึ่งหายไปในพริบตาเลยนะ ไม่เป็นไร เราเลือดนักสู้อยู่แล้วนะ ไปค่ะ ไปกันต่อที่ไม้ที่สามเลยนะ ไม้ที่สามนี้นะ เสมอ ลงเสมอเลย เสมออย่างเดียวไม่ได้ ลงแดงค่ะ ลงไปที่แดงสองพันนะ ทบไปเลย อ่ะ หมดตัวค่ะ ไม้นี้หมดตัวนะ ถ้าได้ก็คือได้ ถ้าไม่ได้ก็คือหมดค่ะ ยังไง ไม้วัดใจเลยนะ จังหวะนี้ เอาแล้ว ไม่น่ารักแล้ว เฮ้ย ได้อยู่ มาช้าแต่ก็มานะ เออ ไม้นี้นะคะ บวกมาที่สามพันเก้านะ โล่งไป โล่งไปยังไม่หมดนะ ยังมีให้ไปต่อนะคะ เราไปกันต่อเลยละกัน ไปกันต่อที่ไม้ที่ ไม้ที่เท่าไหร่นะ เออ ช่างมันเถอะ ไปค่ะ ไม้นี้นะ ไม้นี้ลงน้ำเงินไหม อ่ะ น้ำเงินนะไม้นี้ ไม้นี้ดูจากตารางแล้วเราต้องลงน้ำเงินนะ ลงไปที่น้ำเงินหนึ่งพันนะคะ ไม้นี้ต้องได้แล้วล่ะ น้ำเงินต้องมา มั่นใจสุดๆเลยไม้นี้ พันหนึ่งเบาๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจนะ ลิงก์ใต้คลิปค่ะ สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ ไปลองตามกันดูได้นะคะ อ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย บอด บอดสนิท เฮ้ย ไม่บอดวะ เออ ได้อยู่ ได้อยู่แหละ บวกมาอีกสองพันนะคะ ไม้นี้นะ อ่ะ ทุกคน สี่พันเก้าแล้ว จังหวะนี้ จังหวะนี้เราอยู่ที่ สี่พันเก้าแล้วนะ เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้คะ ไม่ค่ะ เราจะไปต่อนะคะ เรามันเลือดนักสู้นะทุกคน อ่ะ ไม้นี้ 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 อื้อหือ ไม้นี้คิดหนักนะ ไม้นี้ลงที่แดงแล้วกัน อ้าว ไม่ลงแดงแล้ว ลงน้ำเงิน ลงน้ำเงินดีกว่านะ ตามน้ำเงิน สักนิดสักหน่อย ไม้นี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะทุกคน เอาจริงๆอะเปิดไพ่แล้วนะ เปิดไพ่แล้วนะ ฮัลโหล เอาแล้ว บอด บอดสนิท ชิดเชื้อไม่เหลืออะไรเลย เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย ไม้นี้ เสมอ บอดทั้งคู่นะคะ โอเค ไปต่ออีกนิดนึงแล้วกัน ไปต่ออีกนิดนึงนะ นิดนึง อีกสักสองไม้นะทุกคน ไม้นี้ เออ ไม้นี้นะ เอาไปไหนนั่น ไปไหนนั่น เรียบร้อย ผีกูไปแล้ว ผีไปไหนนั่น เอามาแล้วมาแล้ว ใช่คนเดิมไหมเนี่ย อ๋อไม่ใช่คนเดิมนะคะทุกคน เปลี่ยนคนนะ เปลี่ยนคน โอ้มีเปลี่ยนคนด้วยว่ะ สักทีเถอะแม่นาง ลำลีลำไรจังเลยนะ ไม้สุดท้ายแล้วกันนะทุกคน ไม้สุดท้ายแล้วนะ ขอไม้สุดท้าย ไม้สุดท้ายเราลงไปที่แดงนะคะ แดงหนึ่งพันนะไม้นี้ ไม้สุดท้ายขอปังๆหน่อยนะ เปิดไพ่แล้วนะคะ เรียบร้อยแบบนี้ หมดหวัง หมดหวังแล้วไม้สุดท้าย เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ ได้อยู่ ไม้สุดท้ายเราได้อยู่นะ บวกมาพันเก้านะคะสำหรับวันนี้นะ ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ เหี้ยทำไมคลิป